แนะนำไขควงวัดไฟนะครับผมเป็นรูปแบบใหม่เลยท่านผู้ชมก็คือถ้าเราแตะตรง ที่มีไฟนะครับก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้เลย สีแดงผสมกับสีเขียวนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสาย นิวตรอนนะครับก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับไขควงนี้ดีมากๆเลยครับผม รวมถึงการวัดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ด้วยนะครับถ้าเป็นสีแดงแบบนี้คือมีไฟนะครับเหมือนกัน มีไฟแบบนี้อันตรายอย่าแตะนะครับผมถ้าแตะปุ๊บก็คือไฟดูดเราได้เลยนะครับแต่ถ้า เราแตะตรงไหนปุ๊บถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ก็คือไฟฟ้าไม่รั่วแตะได้ ครับแตะได้ไม่รั่วเพราะเป็นสีเขียว นะครับผมแต่ถ้าเป็นสีแดงปุ๊บก็คือมีไฟรั่วขึ้นมาอย่างบางทีเราจับสาย ยู เอส บี อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นสีแดงนะก็คือไฟก็จะดูดเราได้นะครับผม แสดงว่าไขควงนี้ดีจริงนะผู้ชมไขควงดีจริงเป็นแบบรูปแบบใหม่เมื่อก่อนจะเป็นแบบเฉพาะวัดไฟสีแดงออกมาอย่างเดียวนะตอนนี้ก็คือมีทั้งสีเขียวสีแดงด้วยถือว่าโอเคเลยนะครับในราคาไม่แพงด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ในคลิปนะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปดูกันได้ก็เป็นรูปแบบใหม่นะครับแถมตัว อ่าตัวถ่านก้อนเล็กสามก้อนให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นยี่ห้อของจีนนะครับผมนี่นะครับ โอเคมีติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะครับผมสำหรับไขควงวัดไฟตัวนี้รูปแบบใหม่ด้วยนะครับ